ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ นี่ครับเราจะมารีวิวรถ drag กันนะครับ นานมาขนาดไหนแล้วเนี่ยที่ผมไม่ได้รีวิวรถ drag คันนี้จะแต่งเต็มหมดแล้วนะ ไปดูแต่งเต็มเลย โอ้โหด้วยความรถ drag อยู่แล้วอะ อัตราเร่งก็ต้องแรงอยู่แล้วฮะ เลี้ยวมันก็ต้องไม่ดีอยู่แล้ว เอา มันแข่ง circuit แบบย่อก็ได้ ไฮดรอลิกคันนี้ไม่ดีอยู่แล้ว เนี่ยมีหน้ายกเลยมีหน้ายก เนี่ยต้องชนชนเอา ไม่ไหวทุกคนเรื่องการเลี้ยว ก็เรื่องตอนออกตัวด้วย คือมันก็เท่นะทุกคน แต่มันให้ข้อเสียคือมันเลี้ยวไม่ได้ แบบถ้าเกิดว่าเราแหกโค้งขึ้นมาเนี่ย บอกเลยว่าเราเลี้ยวไม่ได้ครับ ไม่อย่าตกนะโอ้โหเกือบ อันนี้นะ ล้อหน้ามันจะยกขึ้นมานะ ไอ้ด้านหลังเนี่ยก็จะได้ใช้นะทุกคน เนี่ยมันจะแตะพื้นพอดี สังเกตล้อหน้าดีกว่า แล้วคนลอยละ เน็ตผมก็ไม่ค่อยดีนะฮะ สปีดก็ถือว่าดี เวลาที่อัดตอนนี้ก็คือตีหนึ่งนะครับโอ้โห ง่วงมากเลย รถนี้ครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ใช้ ฟาร์มเงินไฮเวย์ได้ดีอยู่นะครับ คลิปนี้อาจจะออกมาสั้นหน่อยเพราะว่า ผมอยู่ใต้ผ้าห่มตอนที่ผมอัดตอนเนี้ยผมอยู่ใต้ผ้าห่ม ไมค์มันก็เลยร้อนนะ และปากผมมันร้อนด้วยไง มันแบบมันชื้นอะ ไมค์มันชื้นมากเลยทุกคน การแข่งโอเวอร์ก็ดีอยู่แล้ว ในช่องเก็บของผมผมเหลือพัมกินอีกไม่กี่อันละ ตรงนี้จะทันไหมไม่ทันครับ แค่คลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับ มันจะสั้นๆ แล้วก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยว เราจะจบตอนนี้ไม่ได้ พาไปเหินตามธรรมเนียมพี่ตอรี่สนิปก่อน ปืน หุย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่ไงพอดีเลย จะสู้เฮนเนสซี่ได้ไหม drag race ดีกว่า drag race ทั้งที รถ drag อะรถ drag ทั้งที จะไม่ drag ได้ไง เอกดเบรกต่อให้เขาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเวลาจริงๆนะทุกคน ถือว่าดีมากเลยนะเวลาจริงๆอะ ดีสุดๆเลยอะทุกคนเวลาดี เวลาจริงอะดีสุดๆเลย นี่นะทุกคน ยกเลยทุกคน นั่นเปลี่ยนเป็นโอวีไดอะไรได้เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนนะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ